พี่ติ๊กครับ เป็นไงบ้างครับกับการได้ร่วมงานกับ Netflix ครับ
Netflix ก็มาร่วมงานกับผมเอง
นี่
ประเทศนี้มีวัดสี่หมื่นกว่า
อยากให้เล่นเป็นพระเฮ้ยจริงดิ
อย่า spoil แล้วนะ
ไม่ใช่
โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
พี่แจ็คถึงขั้นพาพี่ปั๊บไปวัดป่าที่เชียงราย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำการบ้านเยอะก็มีพี่แจ็คก็มีพี่เพชรนี่แหละครับก็ไปด้วยกันไปที่วัดป่าที่เชียงราย เพื่อไปดูว่า วัดปฏิบัติเขาทำยังไงช่วงเวลานั้น
อ๋อพี่อยากออกจากวงการแล้วเหรอ
ยังครับยัง
อ๋อยัง
ผมต้องไปกินลำกินต่อ
ที่บอกว่าหมุนเวียนหลายพันล้านต่อปี
จริงๆภาพเห็นภาพแรกก็ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกัน คนจะเห็นแล้วก็จะตีความไปยังไงเหมือนแบบภาพรวมหมดทั้งทั้งทั้งโปสเตอร์แล้วสิ่งที่เราทำอ่ะอยู่ด้านหลังพระพุทธรูปมีเพียงแค่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าที่เราเห็นได้ชัดๆก็คือกองเงินซึ่งมันก็จะลิงก์กับกับตัว context ที่เราอยากจะเล่าประเด็นนี้ก็คือพุทธพาณิชย์นะครับเราก็รู้สึกว่ามันก็คือทำหน้าที่ของของของโปสเตอร์ที่เป็น teaser แหละว่าแต่ละคนจะมีมุมมองกับกับกับภาพนี้ยังไง ทีมก็แชร์ภาพนี้มาแหละครับว่าว่าอยากให้อยากให้ภาพที่เป็นเหมือนกับภาพแรกที่จะปล่อยไปเป็นภาพอะไรแล้วก็ทีมก็ลองแชร์มาแล้วพอเห็นภาพนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็มันก็เล่าเรื่องครบนะเพราะมันคือการกรวดน้ำนะฮะบวกกับ จุดประสงค์ของสามคนเนี่ยที่เหมือนกับมีเรื่องมีทุกข์อยู่ในจิตใจแล้วก็เหมือนกับเขากำลังแบบพยายามจะชำระทุกข์นั้นก็จะเห็น react ต่างๆของทั้งสามคนนะฮะว่าเจมส์ก็จะมีความแบบไม่ได้อินตัวแอลลี่ก็รู้สึกว่าเออแล้วก็สาธุไปตามไปตามนั้นแล้วก็เป็นเป็นเกมที่เป็นคน action
ทีนี้มาถึงจุดระเบิดของงานนี้ครับ
เหมือนเราหา brand am หรือ iconic ให้วัดอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ ใช่ใช่เป็นจุดระเบิดจริงๆ
พอมีสิ่งนี้ออกมาเป็นยังไงบ้างพี่นะเวลานั้น
อืมคือจริงๆต้องต้องบอกก่อนว่าตอนแรกกับผมผมคุยกับทีมทีม marcom ทีม marketing ครับว่าไม่อยาก spoil เลยเก็บซ่อนไว้ให้คนไปเห็นในหนังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมครับเพราะว่าเพราะว่าแบบพอแบบเหมือนกับทีม marketing บอกว่าเอ้ยยังไงก็ต้องมีพี่ปั๊บแหละแต่พอสุดท้ายผลออกไปก็เป็น ก็แบบเหมือนกับค่อนข้าง success มากคนเอามุกเพลงพี่ปั๊บไปผสมกับกับธรรมกับพุทธอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วกลายเป็นเป็นไวรัลซึ่งมันก็ออร์แกนิกมากๆครับทุกคนคิดแหละว่ามันเป็นมัน happen แน่นอนแต่ว่าไม่นึกว่าจะไปได้แบบขนาดนี้
ทำไมถึงเลือกพี่ปั๊บไปเห็นอะไรยังไง
โอ้โหจริงๆผมเลือกพี่ปั๊บคนแรกเลยครับพอเป็น cast ของพระดลเนี่ยครับผมเลือกพี่ปั๊บหลังจากที่เขียนบทเสร็จแล้วฮะตอนแรกตอนเขียนบทยังไม่ได้มีโมเดลครับเขียนไปก่อนแล้วก็พอเขียนเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยต้องเป็นพี่ปั๊บ แต่ว่าด้วยความที่ผมว่ารู้สึกเป็นไปไม่ได้อะรู้สึกว่ามันน่าจะยากมากๆในในการที่จะแบบไปทาบทามเข้ามาเพราะว่าทั้งคิวในการในการต้องไปออกคอนเสิร์ตทั้ง position เขาที่เป็นนักร้องร็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะยอมโกนหัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่คราวนี้พอผม cast ไปก็ cast ไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเอ้ยยังยังยังเจอพระดลที่ที่ตรงกับสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอด ยังไม่เจอฮะจนมีวันหนึ่งพี่จิ๊บ casting ก็ลองแบบแชร์มาว่าเอ้ยเนี่ยลองแบบพี่ปั๊บไหมซึ่งผมก็เออทำไมจะไม่ Why not เพราะว่าเราก็คิดถึงพี่ปั๊บคนแรกอยู่แล้วก็เลยลองแบบ โทรไปเหมือนกับพี่ปั๊บเขาก็แชร์แหละว่าอยากจะลองออกจาก safe zone ในการเป็นนักร้องดูบ้างว่า ว่าถ้าเกิดเราไปแสดงจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับติดต่อกันนะฮะแล้วก็ลองแบบแชร์เรื่องแล้วพอได้เล่าไปเรามีความรับรู้สึกว่าเขาเขาสนใจและมี sense บางอย่างที่มันคลิกมากๆครับแต่ตอนแรกคิดว่าจะเล่าแค่เรื่องย่อ
ครับ
เล่าหมดเรื่องเลย เล่าไปแบบทั้งหมดเลยดีใจมากว่าพี่ปั๊บก็ตอบตกลงแล้วก็เข้ามาจอยโปรเจกต์ด้วยกัน
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จริงๆตัดสินใจไม่ยากครับ
อ๋อเหรอ
หนึ่งก็คือภรรยาบอกว่าพี่ปั๊บ มี มีผู้กำกับติดต่อมาอยากให้เล่นเป็นพระเฮ้ยจริงดิอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
คือส่วนตัวก็รู้สึกว่าอยาก อยากเอาตัวเองออกไปจากแบบบทบาทเดิมด้วยลึกๆช่วงช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลา
อืม อ๋อพี่อยากออกจากวงการแล้วเหรอฮะ
เอ้ยยังครับยัง
อ๋อยัง
ผมต้องไปกินลำกินต่อไป ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออ
<laughs> ครับ
มีคนที่นึกถึงเราในแบบที่เป็นพระตัวเราเองยังไม่ได้คิดถึงเลยผมไม่ไม่ได้คิดจะบวชด้วย
โอ้
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าโหโอเคจริงๆตอบตกลงไปแล้วนะครับ ในใจไปแล้วว่าเออสนใจมากอยากโอเคแล้วก็พี่เขาก็โทรมาเล่า
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
นู่นนั่นนี่ฟังก็โอเคเลย
เพชรได้ถูกรับเลือกมากกว่าเพราะว่าเพชรมาจากการ casting ด้วยครับเหมือนกับว่าบทบาทอันนี้เพชรได้ผ่านการ
อ่าฮะ
casting แล้วก็พอหลังจากที่เราได้ลอง casting บทตัวนี้ก็ ตัวเพชรเองนี่ก็อยากเล่นมากๆอยู่แล้วเพราะว่าเป็นบทที่ท้าทายความสามารถแล้วก็ค่อนข้างไกลตัวเพชรประมาณหนึ่งเลยแล้วก็อย่างที่บอกครับเหมือนกับว่าดีใจมากที่ที่ได้รับโอกาสรับเลือกเล่นเป็นบทนี้ครับผม
เวลาแบบไม่ได้อยู่ในฉากก็เหมือนพระนั่งคุยกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็แบบคุยกันเรื่องบาสเกตบอลเรื่องอะไรเงี้ยครับ
นั่งปลีกตัวกันแบบสองคนแล้วแบบคนเดินผ่านก็แบบ
บรรยากาศ บรรยากาศประหลาดมากครับ
พระสนทนาธรรมกันใช่ไหม
ความรักกับศาสนาพุทธมันเป็นยังไงเหรอคะ
พี่แจ็คถึงขั้นพาพี่ปั๊บไปวัดป่าที่เชียงราย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมพี่เล่า
คือเราอยากจะลองให้พี่ปั๊บแล้วเผ่าเพชรก็ไปด้วยนะครับอยากให้ทั้งพี่ปั๊บแล้วก็เพชรเนี่ยไปไปลองสัมผัส วิธีการใช้ชีวิตแบบรูทีนแล้วลองไปเห็นลองไปแบบสัมผัสบรรยากาศรอบๆดูว่าว่าจังหวะในการใช้ชีวิตเขาเป็นยังไงหรือวิธีการปฏิบัติเขาเป็นยังไงกระทั่งลมหายใจหรือวิธีการทำสมาธิครับเพื่อจะได้รับรู้จริงๆเพราะว่าพอเราอยู่ใน character นี้เราไม่อยากให้เป็นเหมือนกับพระในจินตนาการนะฮะ
ใช่ครับพระที่บวชที่วัดป่าก็เรียกเขาก็เรียกว่าพระวัดป่า
นะฮะ อือฮึ อ๋อฮะ
อ่าก็ต้องก็ต้องทำข้อมูล
ทำการบ้านยังไงบ้าง
กันเยอะทำการบ้านเยอะก็มีพี่แจ็คก็มีพี่เพชรนี่แหละครับก็ไปด้วยกันไปที่วัดป่าที่เชียงรายเพื่อไปดูว่า วัดปฏิบัติเขาทำยังไงการปฏิบัติตัวการห่มจีวรการพับผ้าการเรียงของการการจัดการกับชีวิตของเขาก็ถ้าพูดเป็นภาษาพวกเราก็เหมือนไลฟ์สไตล์ครับเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาใช้ชีวิตยังไงไอ้ความเข้าใจที่เราเคยมีต่อเขาผ่าน
เออ อืม
ผ่านทั่วไปผ่านบริบทสังคมเนี่ยเราเห็นเขาแล้ว เรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันแบบมีพิเศษหรือมันลึกกว่านั้นบ้างอะไรเงี้ยจริงๆได้ข้อมูลเยอะมากเลยครับ
ได้ข้อมูลเยอะ
ช่วงช่วงนั้นไปเดินบิณฑบาตไปเป็นเด็กวัดกัน
อืม
ใช่ใช่แต่เช้าต้องแบบฝนตกด้วยนะตอนเช้านะ
อะไรเงี้ย ใช่
เนอะ
สนุกมากครับไปกับพี่ปั๊บ
ใช่สนุกคือรู้สึกว่าจริงๆพระพระวัดป่าก็ไม่ได้ไม่ได้ช้า เร็วมากครับ ผมเดินผมกับเพชร
ตามตามไม่ทันเลยครับเขา
เดินไม่ทัน
อ๋อเหรอ
แบบพลิ้วมากหลวงพี่พลิ้วมาก
ใช่ครับ
อ๋อฮะอาจจะเพราะ
ใช่หลวงพี่ผิวมาก
<laughs> อาจจะเพราะระยะทางอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหม
เขาน่าจะความเคยชินอะไรเงี้ยครับ
เนอะอาจจะความเคยชิน
ประมาณนั้นแหละฮะก็ต้องทำ
ครับ
research เยอะครับ
จริงๆแล้วพระก็คือคนที่มีที่มีความรู้สึกแหละอยู่ที่ว่าอะไรจะมาจะมาครอบหรือจะมาจะมาคอยกดกิเลสหรือคอยคอยกดสารเคมีในร่างกายไว้อย่างนี้นะครับก็เลยอยากให้พี่ปั๊บกับเพชรได้ลองไปเรียนรู้พูดคุยพบปะแล้วก็ลองใช้ชีวิตดูครับ
เกาะศาสนาแดง
ถ้าเรื่องนี้ผิดกฎหมายจริงอะจับไหวเหรอ
พี่ติ๊กครับเป็นไงบ้างครับกับการได้ร่วมงานกับ Netflix ครับ
Netflix Netflix ก็มาร่วมงานกับผมเอง
นี่ ฟังผมผมขอแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ชาวต่างชาติได้ฟังได้ไหมฮะ I asked เอ่อ
เอาเอาภาษาไทยก็พอครับ
อ่ะเดี๋ยวผมไปแปลนอกรอบก็ได้โอเค
เดี๋ยวมันจะเรื่องใหญ่ทางด้าน production ต้องยอมรับว่าเขา set production ได้ดี
อืม
ไอ้นี่มันถ่ายแบบเยอะแล้วก็เราก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยเขาจะตามเรื่องยังไงโดยเฉพาะเรื่องราวของ story ของเด็กเด็กเด็กรุ่นใหม่มา mix กับการทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วนะ
ขอโทษครับ